จ้า สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะ ตอนนี้น้องถุงทองก็ออกมาจากป่าแล้ว วันนี้ฝนตกมากเลย ฝนตกรินรินเนาะ วันนี้ไม่ได้ออกออนทัวร์หรอก วันนี้ฝนตก ดูสิเด็กน้อยดู ฮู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  เล่นขี้ตมมาเยอะแยะเลยเนี่ย ตอนนี้ก็พักอยู่ศาลานะคะ พักอยู่ศาลา พาเด็กน้อยไปอาบน้ำหนองเนาะ หนองใหญ่เลยหนู หนองใหญ่เลย คุณตาจะพาน้องไปอาบน้ำ ต้องอาบน้ำให้ ถ้าไม่อาบไม่ได้ แล้วไปหาที่พักใหม่เนาะ พาไปหาที่พักใหม่ ถุงทองสวัสดีครับ ครับผม ถ้าคุณยายบอกไม่ทำนะ ถ้าคุณตาบอกถึงทำนะ เด็กน้อยขี้ดื้อเนี่ย ฝนละลืมนะนี่ ฝนริน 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 ฝนรินเนี่ย คุณตาก็พาคุณยายมาตากฝนเนาะ มาถ่ายคลิปให้น้องนี่ วันนี้ยังไม่มีคลิปเลย ถอย รถมา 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 เปียกถุงเท้ายาย
เอาเลย เป็นตูลู
ไป
เป็นตูลู
ไปเลย ไปอาบน้ำหนองใหญ่เลย หนองบักใหญ่ <laughs> ยักษ์น้อย กินเถอะได้ อ้าว ลื่น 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 เอา ลื่น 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 เอา มื่นไปแล้ว <laughs> สไลเดอร์เลยนะ ดู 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 ดูเขาทำสไลเดอร์ <laughs> ก็ย่านเขามื่นเนาะ ก็สไลเดอร์ลงเลย <laughs> เลิกบ่ล่ะ เดี๋ยวให้ตาลงก่อน อย่าเพิ่งลง <laughs> ยักษ์น้อย ยักษ์น้อย สไลเดอร์ลงเลย ยักษ์น้อย <laughs> โอ้ เอา จอย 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 ยายก็เกือบลื่นแล้วเนี่ย ระวังกระปิงเด้อ สระใหญ่ปะเนี่ย โอ้ มีเกาะกลางพร้อม อาบน้ำหน่อย <laughs> มุดเลย <laughs> มุด อ่ะ ถูแน่ ถูแน่ ถูหัวแน่ ฝนรินเนาะ นู่น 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 เขาหาปลานู่น ใส่มองแล้วบ้านนั่น เขาหาปลา โอ้ เขาหาปลา นู่น คุณตาขึ้นแล้วหุ่น <laughs> งั้นตาอ้วน เออ กลัวลื่นสไลเดอร์ลงเลย <laughs> มากลับมาขึ้นวะ สิลงไปยังเลิกแท้หนาว โอ้ มุด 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 <laughs> แจ้งตาเลย <laughs> แจ้งตานะ เขามุดลงนะ <laughs> มาขึ้นมาเร็วๆ โอ้ ผุดไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว มุดน้ำไปแล้ว มากลับมาแม่ มาฝนแห้งแล้วเนี่ย <laughs> เด็กอ้วนเนาะ เด็กอ้วนเล่นน้ำอ่ะ ออกกำลังกายหน่อย อ้าว อ้าว อ้าว
ท่วมหัวเลยนี่นะ
<laughs> ลอยน้ำก็เป็นนะ
ท่วมหัวเลยนะพี่ โอ้ ลอยน้ำเป็นอยู่ โอ้ ลอยน้ำ
ดูเขามุดน้ำมานะ เขามุดน้ำมา
เออ พัดดู
มา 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 มา
เออ พัดดู โอ้ ลอยน้ำเก่งตัวนี้ พัดดู
เออ มาลูกหลานมาขึ้นมา พอแล้ว อาบม่วนแล้ว
เออ เอาลูกกำลังดื่มน้ำสนุกสนุก
<laughs>
ให้จะขึ้นมาอายขึ้นท้อง เออ สนุกแรงขนาดนี้
มุดพูดโพพูดโพเลยเนี่ย
เอาลง ลง ลง เออ
ขึ้น ขึ้นได้บ่น่ะ
เออ ไปอีกแล้ว ไปไงนะแท้ เฮ้ย เฮ้ย เออ น้ำเลิกเลยนี่
มา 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 ขึ้นมา
เออ ดู พอแล้วครับลูก
มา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 คุณตาเหนื่อยแล้ว เธอเป็นเด็กน้อยเธอก็ไม่เหนื่อยสิ <laughs> มุดดีคักเลยวะ เออ ผุดโผผุดโผมาลูกหลามา แห่งเต้าอ้วนนั่น
พูดถึงข้าง
<laughs>
เออ ตัวลูก เออชอบกับถุงทองนะเล่นน้ำสนุกก็ เออดูเขา เออเล่นน้ำสนุกแรงขนาดเลย เออถุงทองมันขึ้นเลยเออเล่นสนุกแรงขนาดเลยถุงทองมันนี่ เออ เออ เออผักตัวลูก เออ เออ เออเออลอยน้ำเป็นน้ำนะเออลอยน้ำจริงหรือเปล่า เออ เออ ไปเออ
มามาขึ้นมามาขึ้นมามา
อยากกินแล้วถุงทองอยากกินแล้วไป
ไปแล้วแล้วขึ้นมา น้องถุงทองเล่นน้ำสนุกใหญ่เลยมาขึ้นลูกมาลูกมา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  มันนานแล้วมันสิเมื่อย
มาพอแล้ว
เออสนุกไหมครับ โอ้
ไม่ยอมขึ้นเลย
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา หุ่นฟ้ามืดฟ้ามั่วอยู่หุ่น ฟ้ามืดคักเลย เออนั่นขึ้นมาแล้วนะ มาขึ้นมา
ไปดิ
สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองค่ะ
เสือขึ้นรถ
จะได้ทำคลิปดีๆ ให้แม่ๆได้รับชมค่ะ สวัสดีครับ ครับผม จ้า